พร้อมหรือยังทุกคนจ๋า พร้อมกันหรือยังครับ
ประมาณเจ็ดแปดชั้น ประมาณแปดชั้น
แปดชั้นใช่ไหม เอาเป็นว่าทุกๆท่านครับ วันนี้ลุ้น ไปกับพวกเราดีกว่า แล้วก็สำรวจไปพร้อมกับพวกเรา จะมีอะไรไหม บรรยากาศจะเป็นยังไง จะเจอ อะไร หรือเปล่า รับชมพร้อมกัน
ครับผม
เพราะเราก็ไม่รู้อะไรเลย พร้อมแล้ว ลุยฮะ
จ้ะ
แชร์ได้แชร์ มาแล้วฮะทุกท่าน ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ทั้งสอง ช่องทางนะครับ แล้วก็ สาม เครื่องโทรศัพท์ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน โอ้ย เอาเรื่องว่ะ เก็บขากล้องก่อน มาลุย <coughs> อะไร ตรงไหนก่อนดีวะ
อันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสอง
ชั้นสอง มีลิฟต์ครับ ขึ้นลิฟต์กันไหม มา
ขึ้นลงทางเดียว
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ หัวเราะไหม
มันเป็นห้องสองฝั่ง
เอาเลยครับ
สองฝั่ง
สองฝั่งนะครับ
เอายังไงดีอะ
จะไปฝั่งไหน
ทุกคนเป็นเป็นงี้ดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปทางซ้ายหรือทางขวา
ไปขวา
โอ้โห เฮียใครอ่ะสุดทางอ่ะ โอ้โห
นะ อุ้ยอุ้ยนั่นไงพี่เบียร์อุ้ยเห็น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 
ใครอ่ะ
นี่
เฮียใครไม่รู้สุดทางเฮียเห็นมาในไลน์อ่ะ
บอกแล้ว ระวังลิฟต์นะ มันตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ใครร้องวะ
ใครร้องอะชั้นไหนอะ ชั้นไหนครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ชั้นไหนครับ
เสียง เฮ้ย
เสียงลม
เสียงลมป่ะ
ไม่ใช่ ที่เหมือนมีเสียงเหมือนลุยน้ำอะ เหมือนเหยียบน้ำอะ
ขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะครับ นะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะทุกท่านจ๋า ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้บรรยากาศด้านนอกฝนตกหนักมากลมแรงนะครับแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีเงาเดิน
ไหน
อุ้ย
เสียงใคร
อะไรวะ
เหมือนมีเสียงใครร้องสักอย่างอะเบียร์ มันเบาๆลงมา
เสียงลม เสียงลม เหมือนเสียงลมไหม
ลมเปล่า ฝนเปล่า
อาจจะเป็น
เสียงลมเสียงฝนเปล่า
อาจจะเป็นเสียงลม
ไปฝั่งนี้ก่อนนะ ไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่าไปขวาก่อนดีกว่าขวาร้ายเราเจอร้ายก่อน
อืม บีเฮ้ย
อะไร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 
เฮ้ยมัน
ขวา
ไม่มีเลยว่ะ
อาจจะเป็นลมว่ะ อาจจะเป็นลมพัด
โอ้ย เนี่ย
มาทำอะไรที่นี่
ของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญนะ
สวัสดีครับดวงวิญญาณสัมภเวสีนะฮะเจ้าที่เจ้าทาง โอ้โห บรรยากาศมันช่างอึมครึมและตึงมากครับ ห้องแต่ละห้องก็จะเหมือนกันหมด
เฮ้ยใครยืน
ส่องเลยส่องเลยส่องเลยไฟที่เลย ไฟที่เลย
ยืน คืออะไรวะ
บันไดหนีไฟเปล่า มีบันไดหนีไฟอยู่
เสียง
เฮียเว้ยเสียง
เอาละครับมาเข้าห้องแรกมีอะไรบ้างครับ สวัสดีจ๋า
อุ้ย
เบียร์
อุ้ย
โอ้โหนกตัวเดียวร้องกันลั่นเลย โถ่เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูแทบจะนอนกับพื้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้ย location ใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ฮัลโหล
เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนี้มั่ง
ดวงวิญญาณ
ที่สำคัญเลย มันใหญ่มากทุกคน
สัมภเวสี อยู่ชั้นไหน และอยู่ห้องไหน ทำอะไรก็ได้ให้พวกเราได้รู้ได้สัมผัสโอ้โหนี่ ที่ต้องส่องตรงนี้ทางเดินเชื่อมต่อ หาดหิมะ
โอ้ย มันจะหล่นแล้วนะน่ะ
ใช่
ไม้อ่ะ
location ใหม่เดินไม่ทั่วหรอกบอกเลย
ไม่ทั่วแน่นอนวันเดียวไม่ทั่วแน่นะ
ใช่เราต้องเดินประมาณปีหนึ่ง
อาจ เออ ไม่ใช่
หัวเราะอะไรเรื่องจริง
วันนี้อย่างเก่งพวกเราทั้งสามคนอาจจะสำรวจได้แค่หนึ่งถึงสองชั้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่มีประมาณแปดชั้น นะครับแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยแบ่งออกเป็นซ้ายเป็นขวา
เดินไปให้สุดเลยไหม
นะครับ
เดินไปให้สุดเลยไหมเผื่อมันมีอะไร
ไป
แต่ห้องมันก็จะแบบเหมือนกันหมด
เอาให้ทั่วเลย
วันนี้เรามีภารกิจนะครับ
ภารกิจอะไรไม่มี มีด้วยเหรอไม่มี
อ๋อ
พี่ ไม่มีใครมีใครบอก
เฮ้ย
อุ้ยพี่เบียร์
อะไรอ่ะ ห้องแรกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่เบียร์ อะไรวะ ไปแล้ว
อะไรก็ได้อ่ะ
โรงแรม
เดี๋ยวดูก่อน
โรงแรม
อย่าเข้าใกล้พวกนี้นะอย่าเข้าใกล้นะ
เดี๋ยวตก
อันตรายมากครับ
อันตรายทุกๆช่องทางนี่เราอยู่แค่ชั้นชั้นสองนะครับถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้พวกเราจะต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้
ปวดหัวเฉยเลยพี่มาห้องเนี้ย อย่าอ้วกนะหมอปลา มีอาการยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยขยับเลย
อะไร พี่อะไร
นี่ไง
ไอ้เหี้ยตกใจ อะไร
เนี่ย
อะไร อะไร
อ๋อลมพัดโหมันนึกว่ามีกระจกไง
นึกว่าใครนอนอยู่ตกใจ พ่อแอร์เหรอ
ก็แอร์
อุ้ยนกเต็มว้ายนกนกเดี๋ยวไปส่องนะ
อันนี้ นกกางเขน
ไปเถอะไปไปไป
อันนี้ห้องที่สองนะครับฝั่งไหนวะขวาใช่ไหม
ขวา เดี๋ยวเราจะเดินไปจนสุดทางนะครับรับชมไปพร้อมๆ
ใครอยู่ปากอ่ะ
รับชมไปพร้อมๆกัน เมื่อเราเดินสุดทางด้านขวาเดี๋ยวเราจะ
กลับบ้าน
มุ่งไปด้านซ้ายต่อ นะครับบอกแล้วไงว่าที่นี่เป็น location ใหม่สำหรับพวกเรานะฮะแล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ทุกคนจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะ
ห้องจะเหมือนกันหมดนะครับ
ดูดิพื้นแบบ
เก่ามากไม่มีรอยเท้า
ไม่มีรอยเท้าเลย
ไม่มีรอยเท้าในการเดินเข้าไปเลยครับทุกคน ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับตอนนี้นะครับ
เราเดิน ถ้าสำรวจหมดนี่จะไม่ไหว
แล้วผมจะเหยียบ แผ่นดินห้องนี้เข้าไป นะครับโดยมีรองเท้ากันแล้วนะครับ มีอ่างกุชชี่หนึ่งอ่างนะครับ แล้วก็ไม่มีผีครับตรงนี้
แต่รู้สึกว่าตั้งแต่เราเดินมาฝั่งนี้เราจะไม่ได้ยินเสียง อาจจะเป็นเสียงลมที่มันพัดผ่านช่องเล็กๆมันอาจจะเกิดเสียงได้
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนะช่วยกันไลค์ช่วยกดไลค์ช่วยกันกดแชร์หน่อยนะครับนะ
ไม่มีคนเลย แต่
แชร์ทาง Facebook น้อยมากเลยมีเน่
น้อยมากเลยครับ เร็วกดแชร์หน่อยครับ
ดีว่ะเราเดินไปให้สุดแล้วเราก็เดินกลับ
ใช่
ไม่ต้องเข้าห้อง
มา
อืม
กดไลค์กดแชร์ครับเพราะว่าห้องมันเหมือนกันหมด
ห้องเหมือนกันหมดเลยนะ
มันอยู่ที่ว่า
ออกมาห้องไหนอุ้ยห้องนี้
ห้องนี้มีเฟอร์ฮะ
ของเยอะด้วย
มีซากเฟอร์มีกระจกครบนะฮะ
ไปสิ
เดี๋ยวเราจะสำรวจ <coughs> ไปแบบไวๆถ้าห้องไหนมันน่า
เฮ้ย
ถ้าห้องไหนมันน่าสนใจเดี๋ยวเราจะ พาทุกท่านไปรับชมพร้อมกัน
เหมือนห้องครัว
แต่ก็เหมือนทำ
ทำไมมันเป็นเหมือนห้องครัวเลย
เออว่ะ
เหมือนเขาทำห้องครัวด้านหน้านะ
เออแปลก
สวัสดีครับดวงวิญญาณสัมภเวสีนะครับ
เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่อยู่หน้าที่แห่งนี้
ครับ ผีหัวโล้นครับ
ใช่ครับผม
อยู่ที่ไหนครับ ออกมาต้อนรับให้เราเห็นวันนี้ เรามาวันแรกนะครับอยากจะเจอจริงๆเลยครับ อยากพบอยากเห็นอยากเจอ
ดีนะ
เมื่อกี้เหมือนมีใครยืนเหมือนกำลังกระโดดตึก
อุ้ย
เอาดิสงสัยก็ไปดูดิ ไปพร้อมกันนี่แหละ พร้อมกับท่านผู้ดูทุกๆท่านนะฮะ ตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ สองช่องทาง
เคาะหัวใจรัวๆให้ทีนะครับนะ
มือปวด
ช่วยเคาะหัวใจรัวๆให้ที
เปย์
สองช่องทาง กับสามเครื่องนะครับ
เมื่อกี้ใครยืนอยู่ตรงนี้ครับ ได้ยินเสียงปะ
เขียนอะไร
ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงปะ
มันมันทำไมมัน ห้องมันเล็กจัง
โอ้ยแค่นี้แหละโรงแรมอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยบี
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงผู้หญิง
เสียงปีไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเสียงผู้หญิงใหญ่ๆ
ได้ยินตรงไหน
นี่อะไรผ้าอะไรอ่ะ
ฮะ
ผ้าอะไร
กางเกง เนี่ยมีเข็มขัดด้วยเห็นเปล่า
เฮ้ยคืออะไรอะเก่งเหรอ
ทำไมอ่ะกางเกงทรงเดียวกันหรือเปล่าอ๋อจะเก็บเอากลับบ้านไปใส่ใช่ไหมเผื่อวินเทจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เข็มขัด
ไอ้จ่าเข็มขัดจริงๆด้วย
ก็บอกว่าเข็มขัด เนี่ย เอาละครับกางเกงนี้เราต้องหา เจ้าของ
อะไร
ครับ
หุ้ย
อะไร
เราต้องหาเจ้าของ
อะไร
อะไรผมแค่ดูนั้น
เวลามึงดูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงดูแบบปกติดิมึงอย่าดูแบบหันฟุบฟับฟุบฟับ มึงก็พากูตกใจระแวงอะไร
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูกางเกงจะ กางเกงจะลุกขึ้นเดินได้พี่ดูดู ตอนนี้ยางมาแล้วพี่มาแล้วเขาสะบัดแล้วพี่ พี่เขาสะบัดแล้วพี่
ไปเถอะห้องอื่นดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่เบียร์ พี่เขาสะบัดแล้วพี่กำลังลุกแล้วเราเร็วเร็วเร็วลุกลุก
อะไร
เราค่อยออกพี่เดี๋ยวกางเกงเดินหาเราพี่ ใจเย็นดิ พี่หัวเราะนะพี่
ไป ตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนหรือเสียงลมแทรกเข้ามานะครับไม่เป็นไรครับผม
ใช่
ห้องนี้ห้องใหญ่
เอาแล้วแล้วแล้วห้องเชื่อมกันเปล่าดูก่อน
เอาแล้ว
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ทำไมมันมีอะไรกั้นอยู่
นั่นไงเชื่อมกัน เชื่อมกัน
เชื่อมกัน
ถูกแต่ข้างในนั้นน่ะลุ้นแล้ว ว่ามันคืออะไรเสือน้ำมันขึงอย่างนี้ ข้างใน มีใครอยู่ไหม
อุ้ย
เฮ้ย
โถสันดาน
อ๋อแสดงว่าเป็นห้องใหญ่จริงเพราะว่าตรงนี้ไม่มีทางขึ้นเห็นไหมมันจะมีขึ้นทางเดียวอันนี้คือห้องสุดท้าย เป็นห้องคู่ครับ เราก็ต้องเข้าไปเสิร์ฟหน้าครับ สวัสดีจ้า ดวงวิญญาณและสัมภเวสี เจ้าที่เจ้าทางเหมือนตรงนี้ มีคนอยู่อาศัยนะครับ ที่ ไม่ใช่คนปกตินะครับ ต้องระวังตัวนะฮะใช่ด้วยครับมีข้าวของเศษอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเคยอาศัยอยู่ในณตรงนี้ และใครที่เสียชีวิตครับ ใครนอนไว้เฮีย พี่
ระวังระวังระวัง
เฮียผมเห็นคนนอนเฮีย ตรงนู้นน่ะ นั่นมันมีผ้าปูอยู่เมื่อกี้เห็นขา
เฮ้ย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 ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆเป้
ใช่เฮียผมเห็นแวบๆแต่ดำปีนะ เนี่ยเห็นเนี่ยขนาดเนี้ยเป็นเท้าเลยขา
มึงเอาดีๆ
แข้งอ่ะ
ไอ้บรรยากาศห้องแม่งก็น่ากลัวอยู่แล้วด้วย
แต่ เดินมาแล้วพี่
เฮ้ยมึงเอาดีๆดิ
แต่ ผิวดำมาเลยนะ
สวัสดีครับก่อนเลยสัตว์
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
อะไรเนี่ย เข้าไปก่อนเลย
เข้าไม่ดีแต่กล้อง
เมื่อกี้กูก็อยู่สุดท้ายเลยนะ
อ้าวผมไม่อยากอยู่สุดท้ายเหมือนกันน่ะอยากให้กล้องเดินหน้าคนดูได้ได้เป็นเป็นสายตาคนดูไง
แต่ไม่มีใครเป็นสายตากูไง
ก็ก็สายตาแบ็คหลังไงเราจะดูกัน แบบอย่างปลอดภัย
โอ้ย
เกือบแล้ว เขาตกใจไป
เฮ้ยส่องดิส่องดิอะไรขาวๆวะ ขาวศพมาทิ้งวะ
อืม
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่
ไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ทำมังนัตติ อะไร
มาแล้วหมอปลาเริ่มมีคาถาแล้ว แต่เมื่อกี้ นั่นในห้องน้ำ
ต่อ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 โยกมาเบียร์ดีกว่าเบียร์
เฮ้ยมันมี ของใช้ว่ะ
อ๋อมันเป็นห้องน้ำชั้นนี้ ใช่ มันมีที่นอนอยู่นี่
เอางี้ดีกว่าทุกท่านครับ นะฮะในต่อต่อทั้งสองช่องนะครับผมผมขออนุญาตนะฮะ
ต่อต่อโยกมาต่อต่อโยกมา
ย้ายไปที่เดียวกันเลยคนเป็นผี เอ็กซ์ สาม นะครับ
พี่ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม
อาจจะเป็นลมก็ได้
ลมบอกถึงปุ๊บตึง
ทุกคนครับขออนุญาตนะฮะในต่อต่อนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้เลยแบบนี้เลย นะครับ นี่เลย
เมื่อกี้มันมีคนนอนอยู่
นี่คนเป็นผีเอ็กซ์ สาม ในบ้านฟ้านะครับทุกคนครับใน ต่อต่อเป้โจ๊กเกอร์ก็ไปที่
ไม่ใช่
คนเป็นผี เอ็กซ์ สาม ณตอนนี้เลยขออนุญาตลงไลฟ์ต่อต่อนะครับเราจะ ใช้หนึ่งเครื่องในการ เฝ้าระวัง ไลฟ์สดให้ทุกท่านดูในคนเป็นผี เอ็กซ์ สาม เพราะฉะนั้นแล้วต่อต่อผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวรับชม
ไม่ใช่
พร้อมกันที่เดียวกัน
ถ้าเป็นคนต้องมีฝุ่นนอน